ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ หลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ยังเป็นหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวด รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนื้อนวะโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมขอเอ่ยก่อนนะครับ คือผมได้รับ ความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ส่งพระให้ผมนะครับชมรายการของผมนะครับ ส่งพระให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมนะครับ ศึกษาและก่อนสะสมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ส่งพระให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ สำหรับประวัตินะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ถือว่าอนาคตนะครับ เป็นรุ่นหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของวัดช้างให้นะครับ ที่มีราคาต่อไปครับ จะเป็นพระที่มีราคาสูงนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ รุ่นนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่จะสร้างในดีมากนะครับ คือจะสร้างนะครับเพื่อหาเงินนะครับ ปัจจุปัจจัยนะครับ เพื่อสร้าง โรงพยาบาลไอ ห้องตึกผู้ป่วยหลวงปู่ทวดนะครับ ให้กับโรงพยาบาลโคกโพนะครับ และซื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้แพทย์นะครับ ในส่วนที่ขาดเหลือนะครับของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ และเงินส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เอามอบให้เป็นทุนของคณะสงฆ์นะครับ เพื่อที่ จะใช้จ่ายนะครับ ในการเกี่ยวกับสงฆ์นะครับของวัดช้างให้นะครับ ครับรูปแบบนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สองนะครับของวัดช้างให้นะครับ คือรุ่นแรกนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ โดยเป็นพิมพ์เตารีดสมัยปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ โดยพระครูวิสัยโสพลนะครับ อาจารย์หรืออาจารย์ทิมนะครับ และว่างเว้นมาครับจนถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระครูอนุกุลปริยกิจนะครับ หรือหรือพระครูสวัสดิ์นะครับ จึงดำริที่จะสร้าง รุ่นนี้นะครับ โดยเอารูปแบบเดิมนะครับ คือหลังเตารีดนะครับ เขาเลยถือว่าเป็นรุ่นที่สองของวัดช้างให้นะครับ สร้างโดยพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ สร้างทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ ครับ เนื้อจำนวนที่สร้างนะครับ จะมีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อนาคนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้อทองทิพย์นะครับ สำหรับพระที่ผมให้ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ ครับ ผมจะให้ชมแบบชัดเจนนะครับ องค์นี้สภาพเดิมนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะครับ ครับ เก็บรักษาอย่างดีนะครับ ข้างหน้านะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ พวกเส้นสังคตินะครับ องค์หลวงปู่ทวดจะชัดเจนนะครับ ครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ครับ จะต่อโค้ด นะครับสี่ตัวนะครับ ครับตัวแรกจะเขียนคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับตัวที่สองเขาวัดช้างให้นะครับ และชั้นที่สามนะครับแถวที่สามคือพศที่สร้างนะครับคือวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับและจะตอกโค้ด อุ ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับต่อไปจะเป็นรุ่นหลักอีกรุ่นหนึ่งของวัดช้างให้นะครับในตระกูลหลวงปู่ทวดนะครับเพราะว่าเจตนาการสร้างดีนะครับและมวลสารเนื้อโลหะนำมาสร้างนะครับ อย่างเนื้อนวะนะครับจะมีเหล็กน้ำพีผสมด้วยนะครับ นะครับและสมัยนั้นที่สร้างนะครับ ท่านพระครูสวัสดิ์นะครับท่านได้บอกว่า ถ้าเช่ารุ่นนี้เหมือนกับสร้างบุญสร้างกุศลอันอันยิ่งใหญ่นะครับร่วมกับหลวงพ่อทวดนะครับบุญกุศลที่ท่าน ร่วมสร้างร่วมซื้อปัจจัยเช่าหาหลวงพ่อทวดรุ่นนี้นะครับถือว่าท่าน ร่วมทำบุญนะครับช่วยสร้างโรงพยาบาลด้วยนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะหายากในต่อไปนะครับณปัจจุบันนี้นะครับราคาเนื้อนวโลหะ หลักพันปลายๆนะครับถ้าท่านมีโอกาสนะครับให้ท่านเช่าหาเก็บได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เจอเจอนะครับในศูนย์ อยู่ที่บ้านนะครับก็ถ้ามีอยู่ศูนย์ใหญ่นะครับให้ท่านหาเก็บได้เลยครับมีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อนวโลหะอย่างนี้นะครับก็หลักพันปลายๆนะครับครับ สมัยที่ออกมาใหม่ๆนะครับเมื่อปีสามเก้านะครับเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะครับองค์หนึ่งสั่งจองนี่ห้าร้อยบาทนะครับถ้าเป็นพิมพ์กลางนะครับสี่ร้อยบาทนะครับถ้าพิมพ์เล็กก็สามร้อยบาทนะครับราคาขึ้นทุกวันนะครับ สำหรับพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับจะสร้างพร้อมกับพระกริ่งเฉลิมพลนะครับ ครับ ผมจะให้ดูพระกริ่งเฉลิมพลรุ่นสองนะครับเหมือนกันนะครับเพราะรุ่นแรกสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้านะครับอันนี้ก็สร้างเมื่อ เป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับแต่เป็นพระกริ่งนะครับครับเป็นเนื้อนวะโลหะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับปัจจุบันหาไม่ค่อยพบเจอนะครับสำหรับพระกริ่งนะครับเป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับเนื้อนวะโลหะกับดำนะครับครับเป็นอีกรุ่นหลักรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ทางบ้านนะครับได้ศึกษาและสะสมนะครับเพราะว่าต่อไปนะครับ จะเป็นพระที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่สองของวัดช้างให้นะครับถ้าท่านมีกำลังซื้อนะครับให้เก็บได้เลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เดี๋ยวให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพระสภาพเดิมๆนะครับของคุณอาเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับให้ท่านได้จดจดจำนะครับ พิมพ์ใบหน้าครับ รูปทรงขององค์หลวงปู่ทวดนะครับจะมีทั้งเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะเนื้อทองทิพย์นะครับองค์นี้เนื้อนวะโลหะนะครับข้างหลังนะครับ ของเก๊เยอะนะครับให้ดูข้างหลังนะครับตัวหนังสือจะคมชัดลึกนะครับเป็นตัวหนังสือตอกนะครับถ้าเรา มีกล้องส่องพระนะครับส่องเข้าไปข้างในนะครับ จะเห็นเส้นเส้นในตัวหนังสือนะครับ อันนี้ผมอาจจะขยายให้เต็มที่ได้ดูเท่านี้นะครับ ครับ และให้จดจำโค้ดนะครับ โค้ดอุนะครับ ตัวข้างในโค้ดนี่นะครับ ครับจะเห็นเส้นเส้นอย่างชัดเจนนะครับครับ สำหรับรุ่นนี้ของปลอมก็มีเยอะนะครับ ผิวพระต้องแห้งนะครับ อันนี้ผิวพระแห้งเดิมๆนะครับ ครับต่อไปนะครับ จะดูนะครับดูจะจำนะครับ เส้นสังคติของหลวงปู่ทวดชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมใฝ่หานะครับ และสะสมนะครับ ถ้าเราเช่าหานะครับ หรือว่าสะสมตอนนี้เพื่ออนาคตนะครับ เราเก็บได้เก็บเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ราคาขึ้นทุกวันนะครับ เป็นรุ่นสองนะครับแต่แต่ว่าเจตนาการสร้างดีนะครับ และได้รับการปลุกเสกของพ่อท่านรองแห่งวัดไทรขาวนะครับ ถือว่าเป็นยุคกลางนะครับ แต่ว่ายุคนี้ก็ถือว่าเป็นพระเก่าแล้วนะครับ มีหมุนเวียนในท้องตลาดอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นตามศูนย์พระเครื่องให้ท่านเช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้หลวงปู่ทวดรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ